โอ้ยลื่น สวัสดีจ้ะพี่น้อง ทั้งพ้องเพื่อนหญิงชาย ทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่ ทั้งบ้านไกลบ้านไกล วิถีไทยฟินยังทวินห่วงหา โอแฟนจ๊ะแฟนจ๋าที่มีเมตตามอบให้ ขอบคุณที่ช่วยเสริมส่ง ให้ต้อมนี้เดินตรงเป้าหมาย แม้หนทางจะยาวไกล ก็ถึงจุดหมายแล้วทุกท่าน ขอบคุณที่ช่วยเสริมส่ง ให้ตรงไปยังเป้าหมาย แม้หนทางจะยาวไกล ก็ถึงจุดหมายแล้วทุกท่าน สี่พันชั่วโมงต้องตามกฎกำหนดไว้ ส่วนสินทรัพย์นั้นนับได้พันสี่ร้อยสาม บ่แม่น <laughs> เอาไหม สี่พันชั่วโมงตรงตามกฎกำหนดไว้ ส่วนทรัพย์สินนั้นนับได้พันสามร้อยสี่สิบสอง วันนี้เลิกงามยามดี มา วันนี้ <laughs> โอ้ย วันนี้เลิกงามยามดี มาขึ้นเวทีฉลอง รับมงกุฎพร้อมถ้วยทอง เฉลิมฉลองจะน้องพี่ ความสำเร็จในครั้งนี้ มาจากพี่ มาจากน้อง ที่มาช่วยประคับประคอง วิถีไทยฟิน กราบขอบคุณเออเออเออตรงเล่งตรงเล่งตรงเล่งกราบขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ ทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนต้อมมาจนถึงวันนี้วันแห่งความสำเร็จไปแล้วอีกอ่าเป็นขั้นแรกเนาะค่ะเนาะนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ จากความรู้สึกจากใจจริงนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ได้ครบแล้วนะคะสิบวี ก็ให้พูดก่อนเนาะอันหิมะก็ถล่มทลายไปเลยพี่น้องเบิดกระโปรงค่อยมือเนี่ย อ่า สี่พัน <laughs> ต้อมย่อลงจากหน่อย สี่พัน ชั่วโมงนะคะแล้วก็ผู้ติดตามก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง นะเวลาที่ต้อมอ่ากดเข้าร่วม อ่าโปรแกรม partner นะคะตอนนี้กดเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะได้มงกุฎมาครองได้ถ้วยทองมาถือได้ช่อดอกไม้สวยๆนะคะอ่าวิถีไทยฟินวิถีไทยฟินพี่น้องจัดเองเลยค่ะ เห็นบ่คะ <laughs> ความสุขเนาะจันเนาะ จัดเอาเองก็ได้ค่ะไม่มีใครมอบเราสามารถที่จะมอบให้ตัวเองก็ได้นะคะวันนี้เอาชุดสวยมาประเดิม <laughs> ประเดิมกลางหิมะเลยท่านผู้ชมมันเดินยากแล้วมันก็เปียกไปหมดนะคะแต่ว่ามองแล้วมันก็เหมือนกับสีเดียวกันนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ค่ะตกบกพร่องอะไรยังไงผิดพลาดยังไงต้องต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไปณโอกาสนี้นะคะเพราะว่า ไม่ได้ซ้อมมาเลยค่ะมาถึงก็ขึ้นมานี่เลยนะคะก็ ดีใจค่ะ <laughs> ผ่านพ้นไปแล้วนะคะหนึ่งหนึ่งขั้นตอนนะคะแล้วก็ยังจะต้องอ่าเดินหน้าไปอีกไกลนะคะแต่ว่าต้องก็ทำไปด้วยด้วยด้วยความสุขนะคะท่านผู้ชมก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะเอาความสำเร็จมาฝากท่านผู้ชมค่ะความสำเร็จของต้อมก็มาจากพี่มาจากน้องทุกๆท่านนะคะที่ให้การประคับประคองให้ต้อมมาถึงวันนี้นะคะกราบขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับ <laughs> ยูทูบเบอร์ทุกท่านที่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางขอให้ไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วๆนะคะแล้วเราก็จะได้มงกุฎพร้อมถ้วยทองนะคะพร้อมช่อดอกไม้สวยๆค่ะดอกไม้แห่งความสุขนะคะโอ้ยต้อมก็ต้องย่อเป็นสายย่อแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝากวิถีไทยฟินไว้ในอ้อมใจอุ่นๆด้วยนะคะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านสวัสดีค่ะ รับมงกุฎพร้อมถ้วยทองเฉลิมฉลองสุขใจเอิงเออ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  ตรงเล่งตรงเล่งตรงเล่ง